อืม
อืม
มาไก่บ้านเราอ่ะมัน
ไหนดูสิ
มันไม่เหมือนที่อื่น
ไม่เหมือนยังไงอ่ะ มัน
ไก่บ้านเราอ่ะ
เออ
นี่คอกเดียวกันนะ
อืมมันเป็นยังไง
นี่ ปกตินิ้วมันก็แบบนี้ใช่ไหมยาวๆฮะนิ้วนอกเลย ใช่ป่ะ
อืม
ตามหลักทั่วไปมันก็ปกติ
อืมก็ปกติ
เออถ้านิ้วเรียวๆอ่ะแล้วดูดิ
อืม อ่ะ
นี่
อันนี้
เออ
อันนี้อันนี้ทำไมมันสั้น
เออ ไม่ใช่พิการนะ
เออทำไมมันสั้นกว่าเขาอ่ะ
เนี่ยถ้าพวกแข่งขนเราต้องนิ้วอย่างเงี้ย
อ๋อมีแข้งขนมีขนมันจะสั้นกว่าเขา
เออนิ้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
นิ้วนอกอ่ะ มันจะเป็นของมันเอง
ไม่ อืมไม่เหมือนกัน
อืม เออถ้ามันไม่ทุกตัว
อืม
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างเงี้ยนิ้วนอกจะสั้น
อืม
นะแต่ มันไม่ได้ทุกตัว ไม่รู้ว่างอนที่อื่นเขาเป็น
เอ้า
ที่เราดูมันก็ไม่เห็นเป็น
มี แล้วมี
แต่พวกเราเป็นอย่างเงี้ย แล้วนิ้วของเรามันจะใหญ่แล้วสั้นเป็นพิเศษแต่ว่าไม่ได้วิ่งล้มไม่ได้พิการนะแข็งแรงด้วย
อืม
พ่อไก่เรายังวิ่งเป็นชั่วโมงยังเฉยเลยนะ
อืม
ดุด้วย เพราะมันเป็นเหล่ามัน
อืม
เนี่ยชุดลูกไก่เราอะนี่ชุดใหม่ เราก็เพิ่งมาเห็นเที่ยวนี้แหละว่าเอ๊ะ นิ้วมันสั้นผิดปกติไอ้สั้นน่ะเข้าใจแต่ว่า มันมัน
ผิดปกติ
เออ
มันไม่เหมือนเขา
มันมันสั้นมากไง
อืมนะเออชุดนี้เป็นป่ะ
ชุดเนี้ย ชุดใหม่เราเป็น
อ่าชุดนี้ก็เป็นนะ
เป็น
ดูดิ
เดี๋ยวเราจับกัน
มีมีเสียงเพลงเข้าลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย อ้าวเข้าไปในนั้นเลยทีนี้
ได้ ชุดใหม่เรา มานะ พวกเราจะนิ้วสั้นไก่ สั้นแล้วใหญ่ ไม่เหมือนกันอ่ะน่าน่าน่าเฉยๆดิ เดี๋ยว ไปนี้ ตัวไหนถ้าแข้งไม่ขนก็นิ้วปกติเห็นไหม
อืมอันนี้อันนี้ไม่ขน
ตัวนี้แข้งไม่ขน เออ แต่พอแข้งขนเราเห็นไหม
อันนี้อันนี้ขนเออสั้นเออเออสั้น
สั้นไหม เห็นไหม
อืม
เออเนี่ย
ขนอันไหนมีขนมันจะสั้น
นี่ เห็นไหม
อันนี้เอออันนี้ก็สั้น
ถ่ายยีนมาเป็นแบบ นี่พอแข้งขนเราสั้นทุกตัว นี่เห็นไหม
อืม
นิ้วนิ้วนิ้วเนี่ยจะสั้นกว่าเขาเห็นไหม
อืม
เป็นนั่นของมันสั้นแล้วใหญ่
เหมือนพ่อมันปะ
เหมือนเดี๋ยวเราหยิบพ่อให้พ่อดูพ่อ มันห่วงลูกมัน
อืมห่วงลูกมันเลย
ไก่เราจะนิ้วสั้น แต่ที่อื่นเป็นเปล่าเราไม่รู้นะ ของเราเป็น สั้นแล้วใหญ่ ไม่ไม่ ไม่เหมือนไก่ที่อื่น แต่ที่อื่นเราก็ไม่รู้เขามีป่ะนะ ไม่รู้เป็น เป็นสายเลือดหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ เพราะพ่อมัน สั้นอุดเลย
อืม
เราก็เพิ่งมาเห็นเที่ยวนี้ เห็นไหม ดูถ่ายที่นี้เห็นไหม เห็นไหมจะสั้น จะสั้นกว่าเขา ไม่ใช่พิการนะ
อืม
เห็นไหม นี่
อืม
ไม่ใช่พิการนะแต่มันเป็นของมันเอง เห็นไหมจะสั้น
อืมอืมสั้น
อุดเลยเห็นไหม อืมจะสั้นกว่าไก่ทั่วไปอ่ะ
อืมไม่
แต่แต่แต่จะแข็งแรงนะไก่เราแข็งแรงนะ วิ่งได้เป็นชั่วโมงนะ
อืม
ก็ไก่เราวิ่งไปตีไปนะดุนะ เออเป็นเหล่ามันอะ
อืม
เห็นไหม นิ้วจะสั้นอ้วนเห็นไหม
อืม
เออ สั้นอ้วนมันวันนั้นเราลองให้วิ่งเอ๊ะมันพิการเปล่า ก็ไม่เห็นมันพิการวะ เออมันเป็นเหล่ามัน ปล่อยให้วิ่งวิ่งยังวิ่งไปตีไปเนี่ยวิ่งเป็นชั่วโมง ดุด้วยนี่ไก่เรา ปอดดีไก่เราปอดดีวิ่งดุ เยี่ยนเลย เราเพิ่งดูรู้เที่ยวนี้เองว่านิ้วนอกมันสั้นกว่าไก่ทั่วไป
อืม
สั้นสั้นเยอะนะ ไม่ใช่ว่าสั้นธรรมดา อยากเกาะเหลือเกินนะตัวเนี้ยเลยให้มันเกาะหน่อย อ่ะหล่นเจ็บเลย
ตกหมดเลย
เอาใหม่เดี๋ยวไปเอาใหม่ โอ้ เลอะหมดละทิ้งเลยวะ
เออ
ล้างหน่อย
เออเดี๋ยวไปเอาใหม่ อัปเดตใหม่ คลิปเมื่อวาน คลิปเมื่อวานลงไปแล้ว เหมือนโดนลิขสิทธิ์อะไรก็ไม่รู้เพลงมั้ง โดนโดนเพลง เราไม่ได้เปิด
ไม่ได้เปิดแล้ว
เออแต่มันเป็นเสียงมาจาก บ้านอื่นเขาเปิด เออ เลย
เขมรดีกว่าแล้วมั้ง
เลยต้องลบคลิปออกเมื่อวานน่ะคลิปเมื่อวานน่ะ
ไปเปิดเพลงเขมรฟังแล้วตอนนี้เพลงไทยฟังไม่ได้
เออ เฮียเฮียหนุ่มบอก
แล้วก็
เฮียหนุ่มบอกจะไปเปิดแรปเขมรละ
อืม พอเราเปิดแรปเขมรก็ให้เราฟังแต่เพลงไทยละ เรื่องไก่ก็สงสัยจะไม่รุ่งแล้ว เปลี่ยนไปเล่านิทานดีกว่า เออแลจะรุ่งกว่า เรื่องไก่นี่จะลิ่งแล้ว
เฮีย
เราว่านะ
เฮียหนุ่มจะไปหัดเล่านิทานแล้ว
คืออะไรก็ไม่ได้นะ ว่าไปเล่านิทานดีกว่าหัดอ่านนิทาน มองแล้วอนาคตจะใสกว่า เรื่องไก่นี่ สงสัยต้องยุติเรื่องไก่ เพลงก็ต้องเปลี่ยนแนวแล้วไปฟังแรปเขมรใช่ไหม นะไปหัดเรียนพูดภาษาเขมร เปิดอะไรฟังไม่ได้เลยนะลิขสิทธิ์อย่างเงี้ย
อืมเมื่อวานมีเสียงเพลงมานิดนึงเอ้าไม่รู้โดนลิขสิทธิ์อะไร
ทีหลังก็ไปจ้างนักร้อง มาร้องเพลงวันเกิดหรือจะมางานในปีใหม่ก็คงต้องไปนู่นแหละเชิญดาราเขมรมาร้องอย่างเงี้ย
เลย เลยต้องลบคลิปออก
นะ
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
แล้วก็ให้ให้นักร้องไทยนั่งฟัง เออไปเชิญพวกดาราเขมรมาเล่นน่ะร้องเพลงวันเกิดบ้างอะไรบ้าง นะ จะได้ไม่ต้องลิขสิทธิ์เงี้ย
อ่ะพอจบคลิป
เออ